สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอกรณีศึกษาเกี่ยวกับกฎหมายละเมิด ในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับนิติบุคคลและบุคคลธรรมดาค่ะ โดยเรื่องที่เราจะนำเสนอมีชื่อว่ารีวิวไม่คิดระวังชีวิตได้ขึ้นศาล เป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการรีวิวสินค้าออนไลน์ ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายแก่บริษัทค่ะ มาดูกันค่ะว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับกฎหมายมาตราใด และเราควรเรียนรู้อะไรจากกรณีนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็น TikToker นะคะพบกับพวกเราเช่นเดิมลานาและ
ขวัญข้าวค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมารีวิวเครื่องสำอางแบรนด์ดังค่ะ เอ็ม เอฟ ยู ครีม พวกเราได้ลองใช้แล้วนะคะ รู้สึกว่าหน้าคันมากค่ะ ใครซื้อไปแล้วอาจจะมีผื่นแดงๆ หรือคันตามหน้าเหมือนพวกเราก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช้แล้วหน้าหมองมาก หน้าไม่ใสขึ้นเลยแถมยังแพ้หนักมาก ผลิตมาได้ยังไงคะเนี่ย แย่มากค่ะ
อย่าไปซื้อนะคะทุกคนหน้าพังแน่ เตือนแล้วนะ
ดูคลิปนี้สิตั้งแต่นักรีวิวขวัญข้าวและลานนาออกทำให้ยอดขายของเราตกไปตั้งครึ่งหนึ่งทั้งที่ครีมของเราผ่าน อย.ทุกอย่างทำให้บริษัทเราเสียหายฝั่งทนายมีความคิดว่าอย่างไร
ค่ะ คลิปนี้มีเนื้อหาเข้าข่ายหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สองสาม ค่ะ อีกทั้งยังมีการกระทำละเมิดทั่วไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สองศูนย์ ด้วยค่ะ บริษัทในฐานะนิติบุคคลตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกสิบห้า ถึงมาตรา หกสิบเจ็ด จึงมีสิทธิฟ้องเรียกค่าเสียหาย เพื่อที่จะปกป้องชื่อเสียงและสิทธิทางธุรกิจได้ค่ะ
งั้นเราจะดำเนินการปกป้องชื่อเสียงของบริษัทฝากคุณทนายด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
เปิดการพิจารณาคดี บริษัท เอ็ม เอฟ ยู ครีม เป็นโจทก์ฟ้องนักรีวิวที่หนึ่ง และนักรีวิวที่สอง ฐานละเมิดทำให้บริษัทเสียชื่อเสียงและรายได้
ดิฉันขอถามคุณจำเลยว่าทาง เอ็ม ยู แบรนด์ของเราได้จ้างคุณเป็นหน้าม้าในการรีวิวครีมหรือว่าคุณรับรีวิวเองจากผู้ใช้จริงคะ
ทางเรารับรีวิวเองจากผู้ใช้จริงค่ะ
แล้วครีมของเราส่งผลต่อจำเลยยังไงคะ
ใช้แล้วผื่นขึ้นค่ะ แล้วก็เกิดอาการแพ้ค่ะ
แล้วทำไมคุณจำเลยถึงไม่ติดต่อทางแบรนด์เราเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงคะ ทำไมคุณถึงเลือกที่จะโพสต์คลิปวิดีโอในสื่อสังคมออนไลน์ทำให้เกิดผลเสียต่อบริษัทเราคะ
ตอนนั้นดิฉันทำไปด้วยความวู่วามค่ะ แล้วก็อยากเตือนให้หลายๆคนระวังครีมของแบรนด์คุณนะคะ
บริษัทของคุณเป็นนิติบุคคลไหมคะ
บริษัทของข้าพเจ้าเป็นนิติบุคคลตามมาตรา หกสิบห้า แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ บริษัทของข้าพเจ้าจัดตั้งขึ้นโดยชอบด้วยกฎหมายจึงมีสิทธิและหน้าที่ทางกฎหมายเช่นเดียวกับบุคคลธรรมดา อีกทั้งมีสิทธิตามมาตรา หกสิบหก และมาตรา หกสิบเจ็ด ที่จะปกป้องชื่อเสียงและสิทธิทางธุรกิจได้เช่นเดียวกับบุคคลธรรมดาค่ะ
จากที่นักรีวิวได้ลงโพสต์ไป ส่งผลกระทบต่อบริษัทคุณยังไงคะ
นักรีวิวทั้งสองได้เผยแพร่คลิปวิดีโอในสื่อสังคมออนไลน์ได้กล่าวหาว่าสินค้าของบริษัทเป็นของไม่มีคุณภาพเป็นเหตุให้เกิดความเข้าใจผิดแก่ประชาชน ส่งผลให้ยอดขายลดลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
การกระทำดังกล่าวเข้าข่ายละเมิดทั่วไปตามมาตรา สี่สองศูนย์ ประกอบมาตรา สี่สองสาม ซึ่งถือเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาค่ะ ดังนั้นบริษัทจึงมีสิทธิที่จะฟ้องเรียกค่าเสียหายจากการเสียชื่อเสียงตามมาตรา สี่สี่เจ็ด ค่ะ
เรียนศาล ข้าพเจ้าในนามทนายของจำเลย เห็นว่าจำเลยมิได้มีเจตนาทำให้บริษัทเสียหาย เพียงรีวิวตามประสบการณ์จริงเท่านั้น อย่างไรก็ตาม จำเลยยอมรับว่ามิได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนเผยแพร่คลิป หากศาลเห็นว่าการกระทำนี้เป็นการกระทำละเมิด จำเลยพร้อมขอโทษและรับผิดตามสมควรค่ะ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง จากแดนองลุยลาย
ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าคลิปรีวิวของจำเลยทั้งสองนั้นเป็นการเผยแพร่ต่อสาธารณะซึ่งมีผลกระทบต่อชื่อเสียงของโจทก์โดยตรง โดยการรีวิวโดยไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงถือเป็นการประมาทเลินเล่อเข้าข่ายละเมิดตามมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ และมาตรา สี่ร้อยยี่สิบสาม โจทก์ในฐานะนิติบุคคลมีสิทธิเรียกร้องค่าเสียหายได้ตามมาตรา สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด และสิทธิดังกล่าวได้รับรองโดยมาตรา หกสิบหก และ หกสิบเจ็ด แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ดังนั้นศาลพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดฐานละเมิด ให้จำเลยลบคลิปขอโทษต่อสาธารณะ และใช้ค่าเสียหายตามที่ศาลเห็นสมควร
จากข้อเท็จจริงในกรณีนี้จะขออธิบายหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องดังนี้ค่ะ มาตรา เจ็ดสิบ แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ บัญญัติไว้ว่า นิติบุคคลต้องมีผู้แทนคนหนึ่งหรือหลายคน ทั้งนี้ตามที่กฎหมาย ข้อบังคับหรือตราสารจัดตั้งจะได้กำหนดไว้ และความประสงค์ของนิติบุคคลย่อมแสดงออกโดยผู้แทนของนิติบุคคล ซึ่งหมายถึงบุคคลนิติบุคคลจะแสดงเจตนาและการกระทำต่างๆ ได้ โดยผ่านผู้แทนที่ได้รับมอบหมายตามกฎหมาย จากกรณีดังกล่าว ประธานบริษัทจึงถือเป็นผู้แทนบุคคลค่ะ มาตรา หกสิบห้า แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ บัญญัติว่านิติบุคคลจะมีขึ้นได้ก็แต่ด้วยอาศัยอำนาจแห่งประมวลกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่น ซึ่งเป็นกฎหมายที่กำหนดให้บริษัทหรือองค์กรต่างๆ มีสถานะเป็นนิติบุคคลที่กฎหมายรับรองให้มีสิทธิและหน้าที่ได้เหมือนคนทั่วไป ดังนั้นบริษัท เอ็ม เอฟ ยู Cream ในกรณีนี้จึงเป็นนิติบุคคลนิติบุคคลที่มีสิทธิ์จะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายค่ะ ต่อมามาตรา หกสิบหก บัญญัติว่า นิติบุคคลย่อมมีสิทธิและหน้าที่ตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่น ภายในขอบแห่งอำนาจหน้าที่หรือวัตถุประสงค์ดังได้กำหนดไว้ในกฎหมาย ข้อบังคับหรือตราสารจัดตั้ง ซึ่งหมายความว่าบริษัทสามารถใช้สิทธิเรียกร้องหรือปกป้องผลประโยชน์ตนเองได้ ภายในขอบวัตถุประสงค์ของบริษัท เช่น การจำหน่ายเครื่องสำอางและการคุ้มครองชื่อเสียงทางการค้า และสุดท้ายมาตรา หกสิบเจ็ด บัญญัติว่าภายใต้บังคับมาตรา หกสิบหก นิติบุคคลย่อมมีสิทธิและหน้าที่เช่นเดียวกับบุคคลธรรมดา เว้นแต่สิทธิและหน้าที่ซึ่งโดยสภาพจะพึงมีพึงเป็นได้เฉพาะแก่บุคคลธรรมดาเท่านั้น ซึ่งหมายความว่าบริษัทมีสิทธิใน ชื่อเสียงและสิทธิที่จะฟ้องร้อง เรียกค่าเสียหายได้เช่นเดียวกับบุคคลธรรมดา หากถูกกระทำให้เสียชื่อเสียงหรือได้รับความเสียหาย ดังนี้จากกรณีนี้ บริษัทในฐานะนิติบุคคลจึงมีสิทธิฟ้องร้องนักรีวิวได้ ตามกฎหมายละเมิดมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ และมาตรา สี่ร้อยยี่สิบสาม ฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา รวมถึงเรียกร้องค่าเสียหายตามมาตรา สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ค่ะ กล่าวโดยสรุปคือ แม้บริษัทจะไม่ใช่คนจริงๆ แต่กฎหมายถือว่าเป็นบุคคลทางกฎหมาย ที่มีสิทธิปกป้องชื่อเสียงของตนเองได้ ดังนั้นการรีวิวหรือเผยแพร่ข้อมูลเท็จจนทำให้บริษัทเสียหาย ถือเป็นการละเมิดที่มีความผิดทางทางแพ่งค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ